อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผม Ustaz din kacang นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงคุณค่าของอายะฮฺอัลกุรซี คุณค่าของอายะฮฺอัลกุรซีมีมากมายด้วยกันนะครับ เช่น สามารถไล่พวกผีปีศาจได้นะครับ และอื่นๆ แต่วันนี้อุสตาซจะมาพูดถึงคุณค่าของอายะฮฺกุรซีที่ว่า ผู้ใดที่ อ่านอายะฮฺอัลกุรซี ทุกๆหลังละหมาดฟัรดู นบีได้รับรอง สวรรค์ให้กับเขานะครับ มาดูหลักฐานกันนะครับ เป็นหะดีษ ที่เล่าโดยอบีอุมามะห์นะครับ อันอบีอุมามะห์กล่าว قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ آية الكرسي في دبر كل صلاة مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة إلا يموت رواه النسائي والطبراني وابن السني وهذا إسناد جيد ความว่า จากอบีอุมามะห์ กล่าวว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันกอรออายะตัลกุรซีผู้ใดก็ตามที่ ได้อ่านอายะอัลกุรซีฟีดูบุรีกุลลีศอลาตินมักตูบะติน หลังจากทุกๆละหมาดฟัรดู 5 เวลาลัมยัมนะฮู จะไม่มีสิ่งใด ที่จะ ห้ามเขา มินดูคูลิลญันนะห์ จากการได้เข้าสวรรค์ อิลลายามูตาเว้นแต่ความตายเท่านั้น เว้นแต่ความตาย กล่าวคือนะครับ ใครที่อ่านอายะฮฺอัลกุรซีทุกๆหลังละหมาด5 เวลาละหมาดฟัรดู5 เวลานบีรับรองว่าเขาจะได้เข้าสวรรค์นะครับเขาจะได้เป็นชาวสวรรค์นะครับ และจะไม่มีอะไรห้ามเขาได้นอกจาก การความตายหรือว่าการตายนะครับ การตายของเขานะครับก็คือ เขายังไม่ตายเขาก็ยังไม่ได้เข้าสวรรค์นะครับ หลังจากที่เขาตายไปแล้วนะครับ เขาจึงจะได้เข้าสวรรค์นะครับ หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามอันนะซาอี วัตตบารอนี วะบนุส และอิหม่ามอิบนุซุนนีนะครับ และได้กล่าวว่าสายรายงานของหะดีษบทนี้อยู่ในระดับดีนะครับ ในเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าอ่านอายะกุรซีหลังละหมาด5เวลา มีสามารถทำให้เราได้เข้าสวรรค์ได้นะครับ และเราจะยังไม่ปฏิบัติอีกหรือ และหากว่าพี่น้องท่านใดคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับอุสตาซด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์